EFM on TV ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ค่ะก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะก็ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็เอ่อขอให้คุณลูกทุกๆคนนะคะรักคุณแม่มากๆที่สำคัญไม่ต้องรักคุณแม่แค่วันนี้วันเดียวอยากให้รักทุกๆวันแล้วก็ดีกับท่านทุกๆวันนะคะอะไรที่เรียกว่าอ่าท่านเคยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะก็อยากจะให้ตอบแทนท่านแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับท่านให้มากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันแม่ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกค่ะ
ครับผมอ่ะมาในช่วงนี้นะฮะตามติดกันต่อนะครับเรื่องที่เมื่อสักครู่นี้ได้เกริ่นกันไว้นะครับว่าห้องน้ำชายในปัจจุบันของหลายๆห้างสรรพสินค้ากลายเป็นสถานที่ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้ไม่ปลอดภัยในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะแต่ว่าในเรื่องของร่างกายและจิตใจอันบอบบาง
ค่ะ ใช่ คือเมื่อกี้ช่วงระหว่างพักโฆษณาคุณผู้ฟังเราสองคนถึงขั้นคุยกันเรื่องใหญ่แล้วมากเลยนะสำหรับการถ้ำมองในห้องน้ำชาย
อืม ถูกอันนี้คือ
หนูเนี่ยอยากมีส่วนร่วมมากพูดเลยตรงนี้
ผมก็จำเป็น จำเป็นจะต้องให้ข้อมูลเนื่องจากว่าหนูไม่เคยเข้าห้องน้ำชาย
เออ ใช่สิเลยอยากรู้ว่ามันมีช่องทางไหนที่เราสามารถแอบดูและเห็นได้จะจะไหม
คือขอบอกว่ามีก็คือมีโถปัสสาวะที่วางเรียงกัน
ค่ะ
ถ้าหากว่าแบบใจกล้าหน่อยนะ
อืม
ชะโงกเลยพี่อั๋นก็เคยโดนนะ
เออ เออ แล้วเป็นไง
ชะโงกปึ้งมาอย่างนี้เลยเขาแบบเฮ้ยตกใจแล้วเราหลบไม่ได้
เออ เออ
หลบไม่ได้เพราะว่ามัน
ก็ต้องโชว์ของ
กำลังปฏิบัติการอยู่
เออ
เออแล้วเราเรามันโอ้ยมันก็ตกอกตกใจกันก็มีแล้วแต่ความกล้าบ้าบิน
แล้วพี่พี่อั๋นหันไปว่าต่อว่าผู้ชายคนนี้ไหม
ไม่
ชะโงกดูไม่เหรอ
เรากลัว
พี่อั๋นก็เลยดูเขากลับ
ไม่ไม่ไม่เราก็หลบหลบแค่นั้นเองว่า
นี่ เหรอ
อะไรแบบอย่างเงี้ยนะฮะหลังๆเขาก็มีแบบที่ก้งที่กั้นแต่ช่วยบ้างช่วยได้บ้างไม่ได้บ้าง
เออ แล้ว แล้วเคยเห็นสี่ขาในห้องน้ำเดียวกันไหมคะ
อืมไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
อยากจะบอกว่าหลายห้องน้ำ
อืม
เขามีเจาะรูไว้
อุ๊ยตาย อุ๊ยตายอุ๊ยตาย
อืม
อยากมีโอกาสสัมผัสแบบนั้นบ้าง
อย่าจะหนูกำลังจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรในสังคมเข้าใจไหม
อืม แต่โชคดีมากที่เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นห้องน้ำชายไง
มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรและคือมันเป็นมันเป็นสถานที่ที่เขาเข้าไปเพื่อกิจธุระบางอย่างไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์นี้บางที่ปัจจุบันนี้
เออ อืม ค่ะ
ต้องต่อต่อแผงกั้นสูงขึ้นมาด้านหลังนะครึ่งหนึ่งเพื่อไม่ให้ปีนส้วมกัน
เออ เออ ค่ะ เออ
เพราะไม่งั้นมันจะปีนส้วมดูเขาก็ปิดตรงนี้เป็นต้นนะฮะโอ้ยสารพัดวิธีนะครับห้ามทำอนาจารเขาติดป้ายกันไว้แบบนั้นนะครับอ่ะรวมทั้งลองคิดดูนะฮะหลายครั้งไม่ใช่แค่คนธรรมดาเท่านั้นแต่ว่า
เออ ค่ะ อืม
ดาราศิลปินนักร้องเงี้ยเขาเดินห้องเดินห้างเราเห็นกันบางคนที่มีโรคจิตเงี้ยเดินตามเลยนะ เพราะไม่ช้าก็เร็วเขาต้องเข้าห้องน้ำเข้าปุ๊บยังไงประกบ
เออ อืม แชะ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 อ่าขายอีกนะ
อืม ว่ากันไปฮะอ่ะลองมาดูดีกว่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและคนดังหลายๆคนเขามีมุมมองกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาอ่านข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือแม้แต่สื่อดิจิตอลต่างๆ เราก็มักจะเจอกับข่าวของภัยสังคมที่นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิง แต่คุณผู้ชายเองก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป เพราะภัยที่กำลังคุกคามคุณอยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมจริงๆ คุณผู้ชายส่วนใหญ่มักจะทำอะไรโดยไม่ค่อยระมัดระวัง เพราะมั่นใจว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่เคยคิดหรือไม่ว่าทุกครั้งที่คุณทำธุระส่วนตัว ทั้งในห้องลองเสื้อผ้าในฟิตเนส หรือแม้แต่ในห้องน้ำสาธารณะนั่นเอง คุณอาจจะถูกคุกคามจากถ้ำมองอยู่ก็เป็นไปได้ ล่าสุดมีข่าวดังฮือฮาบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเมื่อกลุ่มชายรักชาย บุกยึดห้องน้ำสาธารณะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ในกรุงเทพมหานครมากถึง สามสิบหก แห่ง เพื่อนัดหมายทำกิจกรรมรักการโชว์ของลับ หรือแม้แต่การถ้ำมองผู้ใช้บริการห้องน้ำท่านอื่นๆ จนหลายคนต้องผวา พร้อมทั้งยังมีกระแสวิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม ผู้ชายส่วนใหญ่เวลาเข้าห้องน้ำแบบไม่ทันสังเกต เลยมักจะตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มชายรักชายที่จ้องมองอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นซุปตาคนดังแล้วแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะแบบไม่ระมัดระวัง ยิ่งตกเป็นเป้าสายตากันไปใหญ่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าบรรดาซุปตารูปหล่อคนไหนจะเคยเจอประสบการณ์แปลกๆจากพวกถ้ำมองในห้องน้ำแบบนี้กันบ้าง
ประจำเลยช่วงหนึ่งคือเอ่อมันจะมีห้องน้ำที่ห้างดังใจกลางกรุงเทพเลยอ่ะคือเราก็ไปเข้าห้องน้ำทำธุระปกติของเราบนโถฉี่ปรากฏว่าเขาก็ มองอะไรเงี้ยเราก็ยืนบิดบิดเสร็จคือ ฝั่งนี้ก็มี เอาเสียตัวสิครับ <laughs> โดนลวนลามทางสายตา
ผมรู้สึกว่าการถ้าคุณโดนถ่ายเองคุณจะรู้สึกยังไงอะแค่นั้นเองผมรู้สึกว่าไม่สนับสนุนเลยเรื่องพวกนี้ฮะ ไปทำอะไรให้กับ ดีๆกับชีวิตดีกว่าครับผมรู้สึกเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะมีในสังคมด้วยซ้ำครับ
ครับผมว่าก็ เรียกเรียกว่าอนาจารได้นะมันเป็นการละเมิดเขาแล้วกันนะในห้องน้ำมันคือไม่ไม่มีใครอยากให้เห็นอยู่แล้วล่ะถ้าไม่เต็มใจเคยเจอแค่แบบ คนเข้ามาอยู่ในห้องน้ำข้างเราแล้วแบบไม่ไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้ยินเสียงว่าเขาทำอะไรเลยแต่เห็นเป็นเห็นเห็นเห็นเป็นเงาคนแบบกระตุกกระกักอยู่แบบมองเข้าไปใต้ช่องห้องน้ำอะฮะ
เคยเดินมาไหมเคยเดินมาเข้าด้วยกันแต่ถามว่าแอบส่องจะๆไหมคงไม่มีครับผมเพราะว่าแน่นอนครับก็คงไม่กล้ายุ่งกับผมด้วยนะ นะครับ
ก็คือเดินมาเข้าพร้อมกัน
พร้อมกันใช่ครับแต่ว่าจะไม่มีการส่องหรือเจาะรูประตูหรือว่าเจาะม่านคงไม่มีหรอกครับ
เคยครับตอนเล่นฟิตเนสครับผมวันนั้นคือเล่นเสร็จแล้วแล้วก็ผมจะไปอาบน้ำก็จะมีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งฮะเป็นฝรั่งอาบน้ำอยู่นะฮะกำลังสระผมอยู่ครับก็มีคนมาเคาะ แล้วก็เปิดเข้ามาฮะผมก็ตกใจผมสระผมอยู่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ มึงอย่านะอะไรเงี้ยผมผมพูดภาษาไทยเลย แบบอย่านะอะไรเงี้ย คนเดิมฮะ
โอ้โห บอกเลยว่าเรื่องราวของแต่ละคนนี้เด็ดๆทั้งนั้น แต่อย่างที่บอกไปว่าภัยร้ายมันใกล้เข้ามาหาเรามากทุกที แล้วแบบนี้จะมีวิธีการระมัดระวังตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากพวกถ้ำมอง
ถ้าเกิดเข้าห้องน้ำแล้วแล้วมันเจอคนลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าห้องน้ำมันเต็มจริงๆก็ผมแนะนำครับวิธีที่ดีที่สุดคือเอาโถในสุด <laughs> แล้วหันไปด้านใดด้านหนึ่งอันนั้นคือจะ safe ที่สุดครับแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยเลยจริงๆก็คือว่าเข้าห้องน้ำแต่เข้าห้องน้ำสุดท้ายแล้วมันก็ระแวงอยู่ดีอะ จังหวะที่ยืนปัสสาวะอยู่ก็แบบ มันจะมีกล้องโผล่มาจากตรงไหนไหมหรือจะมีอะไรโผล่มาตรงนี้ไหมคือทุกวันนี้สังคมเราต้องยอมรับครับว่าเขาทำอะไรเขาไม่เกรงใจเราแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองเราต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรครับทุกคนก็ต้อง รอบคอบแล้วก็ป้องกันตัวเองอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะโดนแอบถ่ายหรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไรก็ต้องระวังอยู่แล้วครับผมก็ ให้คนคิดไม่ดีน้อยลงดีกว่าครับผมเพราะป้องกันมันก็ไม่ไหวอะฮะถ้าคนยังไม่เลิกทำตัวเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นโรคจิตอะครับผม
แต่คิดว่าแบบเดี๋ยวนี้ผู้ชายกับผู้หญิงนี่อันตรายพอๆกัน
ครับ ก็พอกันแหละไม่ว่าเรื่องอะไรก็พอกันหมดอะครับ
ไม่ได้มีแค่ห้องน้ำหญิงแล้ว <laughs> ก็ระวังกันค่อนข้างผมว่าต้องค่อนข้างระวังแล้วแหละไม่ใช่แค่ปล่อยมันผ่านไปก็ ถ้าไม่อยากมีรูปหรือว่ามีคลิปอะไรหลุดก็ ระวังตัวเองกันนะแล้วก็อยากฝากคนที่ทำด้วยกันนะบอกว่า สิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็ ไม่ได้ทำให้คนทุกคนมีความสุขหรอกอย่างน้อยคนที่เขาโดนถ่ายเขาไม่มีความสุขเหมือนกันก็ทำอะไรก็คิดตรงนี้นิดนึงแล้วกันฮะ
ห้องน้ำชายก็เข้าไปเลยครับเพราะอย่าลืมว่าเราผู้ชายเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแล้วเขาแบบโหทำให้เรารู้ตัวเลยแล้วแบบเห็นจะจะเราคิดว่าเราจะทำยังไงกับเขา
ใครอยากมองใครอยากมาดูก็เข้ามา เอามาวัดกันเลย
ดูหน้าไม่รู้ใจฮะบางทีเราต้องระวังตัวเรื่องแบบนี้นะฮะควรเข้าห้องน้ำที่แบบ อ่ามิชิดแล้วก็แบบต้องดูดีๆฮะ
จากประเด็นกลุ่มชายรักชายทำอนาจารและการคุกคามทางเพศในห้องน้ำที่มีเพิ่มมากขึ้นทุกวันทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับปัญหานี้โดยการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการห้องน้ำสาธารณะทั้งชายและหญิงซึ่งสามารถช่วยลดความกังวลว่าจะถูกคุกคามของผู้ใช้บริการแต่ก็ไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ทั้งหมดทางที่ดีบรรดาคุณผู้ชายหรือสาวๆทั้งหลายก็ควรหันมาระมัดระวังเวลาทำธุระส่วนตัวกันสักนิดก่อนเข้าห้องน้ำสาธารณะลองมองซ้ายมองขวากันให้ดีๆว่ามีอะไรที่ผิดสังเกตหรือเปล่า save ตัวเองด้วยวิธีง่ายๆแค่นี้ก็เชื่อว่าจะช่วยลดความเสี่ยงในการถูกคุกคามจากพวกถ้ำมองได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืม
อืม ไม่ดีนะครับเรื่องแบบนี้
อันตรายนะอย่างเงี้ย
เออ อย่าจิต อย่าจิตจริง
เออ แต่ปกติเวลาหนูเข้าห้องน้ำสาธารณะที่ต่างๆเนี่ยนะคะ
ๆ
หนูจะไม่ค่อยโฟกัสหรอกว่าจะมีรูหรือมีอะไร จะโฟกัสข้างๆกำแพงว่าเขียนว่าอะไรบ้าง
เปล่าแต่พี่พี่อ่านคิดเองนะ
เออ
พี่อ่านว่าห้องน้ำหญิงไม่ค่อยมีหรอก
เออๆ ไม่แน่นะ ล่าสุดที่มีคลิปออกมาน่ะ อันนั้นก็น่ากลัวมาก
อืม
ส่องกล้องเลยขนาดนั้นน่ะ
อืมอืมอืมอ่ะก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าแบบวางกล้องวางกล้องนะ
เออ
แต่ห้องน้ำชายเนี่ยอาจจะไม่ได้วางกล้องแต่อยู่เป็นตัวเลยไง
ค่ะ อื ม
สิงสถิตอยู่เลยทีเดียวก็มีเดินเข้าเดินออกห้องน้ำทั้งวันนะฮะอากาศมันคงบริสุทธิ์มากในนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้าครับมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆมาฝากกันนะครับในช่วงเทศกาลวันแม่แบบนี้ก็ต้องสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมีเคล็ดลับเรื่องอะไรอย่าพลาดสักครู่เดียวกับ EFM on ที วี ครับ
E F M on T V.